ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญตักบาตรในวันพระใหญ่วันวิสาขบูชากันค่ะ วันนี้พาไปทำบุญที่วัดใหม่อยู่สงัดบางเสร่สัตหีบชลบุรีค่ะ คงเพราะเป็นวันพระใหญ่หรือเพราะสถานการณ์โควิดในพื้นที่ดีขึ้นแล้ว วันนี้เลยมีสาธุชนมาทำบุญหนาตากว่าครั้งก่อนที่มา เมื่อมาถึงทุกคนจะร่วมถวายข้าวพระพุทธและตักบาตรตรงจุดนี้ค่ะ ถวายน้ำที่จุดซ้ายมือในภาพหากมีผลไม้สามารถวางในถาดที่จุดนี้ได้เลย ส่วนกับข้าวและของคาวหวานสามารถหยิบปิ่นโตด้านหลังมาใส่แบบในภาพได้เลยค่ะ เมื่อถึงเวลาพระสงฆ์ท่านจะเริ่มพิธีสงฆ์
ภิกขุสังโฆ อิมานิ
หลังจากนั้นตัวแทนพระสงฆ์จะลงไปรับประเคนภัตตาหารแล้วกลับขึ้นมาร่วมพิธีสงฆ์อีกครั้งค่ะ เมื่อสวดเสร็จแล้วพระสงฆ์ท่านจะลงไปตักอาหารลงบาตรแค่พอฉันค่ะ แล้วกลับขึ้นมา แสดงธรรม
นี้เป็นวันวิสาขบูชา เป็นวันประสูติเป็นวันตรัสรู้ และเป็นวันปรินิพพานของพระบรมศาสดา ให้เรามาทำบุญกันวันนี้เพื่อให้ระลึกถึงพระสุทธิคุณ พระปัญญาธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และวันนี้ให้เรามาชุมนุมกันด้วยความพร้อมเพรียงเพื่อทำการสักการะมีการเวียนเทียนก็ขอเชิญญาติโยม
แล้วพากรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศล แผ่เมตตา และให้ศีลให้พร แล้วกล่าวคำอนุญาตให้ญาติโยมแบ่งอาหารเหล่านั้นไปทานได้ค่ะ เป็นอันเสร็จพิธีการ พระสงฆ์ท่านก็จะแยกย้ายกลับไปฉันอาหารที่กุฏิของท่านค่ะ ก่อนกลับร่วมทำบุญเล็กๆน้อยๆ เป็นค่าน้ำค่าไฟวัดค่ะ ได้มินิเค้กกล้วยหอมและส้มจากคนใจดีที่มาทำบุญด้วยค่ะ สาธุค่ะ